สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้มาอยู่เกี่ยวนาปีครับ ใครลงก่อนได้เปรียบนะครับ อันนี้ข้าว สูงมากเลย นี่ โอ้ แบบ มิดหัวเลยนะพอลงไปเนี่ย อยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับโดย เซียนธวัชชัย โอ้ ตึง ครับทุกปีครับ ปีนี้ลง ครั้งแรกได้เปรียบนะครับเนี่ย เก็บเก็บแต้มไปก่อน อันนี้ก็ประมาณ สิบห้าไร่ได้นะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ดูข้าวสูงแบบ ท่วมหัวนะครับ โอ้โห โอ้มือ เนี่ยออกกำลังใจ เปรียบ <laughs> มันจรดกินิวซูกีบารอย อืมหนอ นี่มาเธอโอ้ยนี่ มาเธอโอ้ย
เดินตามรถ
เดินตาม อ๋ออันนี้มือโปรกี่ช่วยเกี่ยวนั่นเกี่ยวนั่นนู่นตะลือพลือเจโน
ก็เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วครับนี่นี่นี่ อันนี้ดารารุ่นใหม่ <laughs> แน่นอนเต้ มาดูอีกช็อตหนึ่งนะครับผม อันนี้ ถ้ารถใหญ่อะเกี่ยวเร็วอะแต่ลงไม่ได้นะครับผมบริเวณนี้นะรถใหญ่ลงไม่ได้นะครับลงได้แต่รถเล็ก เจ็ดสิบร้อยห้าลงได้ครับ แต่ถ้า ไอ้หนุ่มไฟไฟพวกอะไรนะครับ เจริญรุ่งเรืองอะไรลงไม่ได้นะครับ เป็นนาดู อันตรายสุดๆอันนี้ถ้าใส่เต็ม อุ้มก็ไม่ได้นะครับติดแน่นอนต้อง ยกออกอย่างเดียว เห็นอย่างนี้นะ เร็วนะครับโอ้ modify โดยช่างแคป ครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆอ่ะเกี่ยวข้าวประมาณนี้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยแน่นอน สำลัก ต้องมีการจูนระบบใหม่นะครับ เต็มระบบคันนี้ เอามาดูความลื่นปื๊ดของเจ้าคูโบต้าคันนี้ ช่างแคป modify ถ้าไม่มีการจูนระบบอะยังไงก็ไม่ไหวนะครับข้าวสูงขนาดนี้ เรียบร้อยแน่นอน อันนี้เต็มแล้ว มาดูการขึ้นนะครับอันตรายนะครับ ต้องค่อยๆโยดนะครับ ไม่งั้นคอหัก ชืบโอ้ เนี่ยครับต้องรีบขนออกถ้าได้ยินเสียงร้องแล้ว พอมันเป็นดินอันตรายครับนี่นี่นี่เกือบแล้วนี่นี่ มันต้องไกลตรงไหนต้องไปตรงนั้นเลยครับ ไป ตามใจไม่ได้นะต้อง ตามใจรถคนไม่ได้นะต้องตามใจรถเกี่ยวครับ มันจะอุ้มแบบพลุบพลับพลุบพลับเลย คนขับใหม่นะครับเนี่ยนะหลุดเชิญเชิญแล้ว อืมมือใหม่นะขับหกล้ออ่ะ อืม เชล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 นะครับอืม โอ้ระวังระวังปางงวงระเบิดหมดเลยโอ้ สูงเกินน่ะนะ สูงเกินในตรุงมันอ่ะระแนงมันอ่ะ ดูอ่ะ ไม่ได้เลย ยกไม่ไม่พ้น เอามีสิทธิ์จมนะครับเอา ถ้าย้ายบ่อยอย่างเงี้ย ดูดู ไปอีกแล้ว มีสิทธิ์จมมีสิทธิ์เข่าหักนะครับ ข้าวเต็มอุ้มเลย ครับ คลิปนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตามชม อีตอนต่อไปครับ วันนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ตามชมครับ ครับเสียตามตามสิ่งมันคุยเพื่อเงยเลยนะ